ดังนั้น <coughs> วิธีจัดการกับจิตใจ เปรียบเหมือนนักมายากล มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เราก็ต้องถ้าเขาฉลาดมากเก่งมาก แสดงว่าเราต้องฉลาดกว่าเขาเก่งกว่าเขา นี่จับได้ ก็เลยก็พระพุทธเจ้าก็ อธิบายว่า โดยเฉพาะสำหรับฆราวาส ผู้อยู่ ดำรงชีวิต ประกอบด้วยเบญจกาม นุ่งผ้าขาว มีลักษณะอย่างนี้ พระบรมศาสดา ตรัสไว้ว่า ในวันพระ เดือนละ4 วัน หรืออย่างน้อย วันพระใหญ่ สาวกของพระพุทธเจ้าก็สมาทาน อุโบสถศีล แต่ว่าส่วนมากการสมาทานอุโบสถศีลของเรา ก็แค่สมาทานเฉยๆ ไม่รู้ว่ามันมีอานิสงส์ยังไง ศีลรักษา ควรจะรักษาแบบไหนจะได้ผลมากอานิสงส์มาก และก็การรักษาอุโบสถศีล มาช่วยให้ ทำให้จิตใจ ปราศจาก กิเลสต่างๆอย่างไร มันนำมาปฏิบัติอย่างไร ปกติก็เราก็ไม่รู้เรื่อง แต่ว่าเราก็บอกว่าเราก็สมาทานอุโบสถศีล ตัวเราก็จำได้ว่าเราเป็นผู้มี รักษาอุโบสถศีลส่วนมากขณะที่เราสมาทานเท่านั้น หลังจากนั้นก็ ตัวเองก็จำไม่ได้ ก็เลยก็ในบทนี้พระพุทธเจ้าอธิบายว่าการรักษาอุโบสถศีล เชื่อม ปฏิบัติอย่างไร สมัยนั้นพระพุทธเจ้าก็ประทับอยู่ วัดปุบบารา ซึ่งเป็นสถานที่ นางวิสาขาสั่งถวาย วันนั้นก็กลางวัน เป็นวันพระ นางวิสาขาก็ เข้าไปเฝ้า พระพุทธเจ้า ก็เลยก็พระพุทธเจ้าถามว่านี่กลางวัน เธอมาจากไหน ก็เลยก็นางวิสาขาก็ให้คำตอบว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ วันนี้หม่อมฉัน รักษาอุโบสถศีลอยู่ แสดงว่าสมัยพุทธกาลเขาก็สมาทาน ตั้งแต่บ้าน ก็นึกถึงแล้วก็สมาทาน ก็เลยก็ บอกว่าหม่อมฉันก็สมาทานอุโบสถศีลวันนี้เป็นวันพระ อันนี้เป็นลักษณะของ สาวกและสาวิกาโดยเฉพาะ คฤหัสถ์ พระพุทธเจ้าบอกว่าสาวกและสาวิกา ถ้าไม่ได้สมาทานอธิศีล ตามเวลาอันสมควร เขาเป็นผู้เสื่อมจาก ฐานะอุบาสกและอุบาสิกา ได้เรียกว่าสมาทานอธิศีลตามเวลาอันสมควร เพราะปกติฆราวาสก็ไม่สามารถรักษา อุโบสถศีลทุกๆวันได้ ปกติก็ทุกๆวัน เขาก็สมาทาน ศีลห้า แต่วันพระ นี่แหละเรียกว่า เวลาอันสมควร เขาสมาทาน อุโบสถศีล ถ้าใครรู้สึกว่า ขี้เกียจไม่อยากสมาทาน อันนี้เรียกว่าลักษณะ ความเสื่อมจาก ฐานะของอุบาสกและอุบาสิกา อันนี้เรียกว่า <coughs> ลักษณะของความเสื่อมของ อุบาสกและอุบาสิกา พระพุทธเจ้าก็ใช้คำ อีกคำหนึ่ง เรียกว่าถ้าเขาไม่สนใจสมาทาน อุโบสถศีลวันพระ ลักษณะของ อุบาสกฉันทาน มันก็แรงเนาะ ลักษณะของแบบ ความเสื่อมเขาก็ ค่อยก็เสื่อมจากธรรมะ ก็เลยก็พระพุทธเจ้าอธิบายว่าสมัยพุทธกาลอยู่ไม่ใช่สาวกของพระพุทธเจ้าอย่างเดียว สาวกของลัทธิอื่นๆก็ รักษาอุโบสถศีลหลายประเภท ก็เลยก็พระบรมศาสดาตรัสไว้กับ นางวิสาขาว่า ดูกรวิสาขาอุโบสถศีลมี3ประการ อุโบสถศีลมี3ประการ อะไรบ้าง ประการที่หนึ่ง เรียกว่าโกปาละอุโบสถศีล กลายเป็นว่าอุโบสถศีลปฏิบัติ เหมือน คนเลี้ยงโค ประการที่สองเรียกว่านิกันตอุโบสถ อุโบสถศีลที่ปฏิบัติอย่างนิคน ประการที่สามเรียกว่าอริยอุโบสถ อุโบสถศีลปฏิบัติอย่าง อริยสาวก ดังนั้นลองดูว่า อุโบสถศีลของพวกเราเป็นยังไง มีลักษณะแบบไหน มันคนเลี้ยงโคบ้างไหม หรือมันนิโคนหรือ ลักษณะ มี ของพระอริยสาวกไม่ใช่พระอริยสาวกบ้างไหม ก็เลยก็พระพุทธเจ้าอธิบายว่า โคปานอุโบสถเป็นยังไงอุโบสถศีลการรักษาอุโบสถศีล เปรียบเหมือน คนเลี้ยงโคอย่างไร อธิบายว่าคนเลี้ยงโคก็ตอนเช้าเขาก็พา ฝูงโคไป หาสถานที่โกโจร กินอาหารดื่มน้ำ ตอนเช้าก็พาไปอีกทิศหนึ่ง เขาคิดว่ากลางวันตอนเช้า พามาแถวนี้ กลางวัน ควรจะพาไปแถวไหน ต้องหากินอาหารจากแถวไหน จากดื่มน้ำ ที่ไหนดีหนอ แบบนี้ทุกๆวัน ตั้งแต่ตอนเช้าเขาคิดว่า หาอาหารที่ไหนดี ดื่มน้ำที่ไหนดี ก็เลยก็ตั้งแต่เช้าเขาก็มัวแต่คิดว่าวันนี้ พาฝูงโคไปที่ไหนดี คิดแบบนี้ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าบางคนสมาทานอุโบสถศีลอย่างนี้ คิดว่าวันนี้เราเองก็เขียวกิน <coughs> ชนิดนี้ชนิดนี้ บริโภคอาหารแบบนี้ ดื่มน้ำเครื่องดื่มน้ำอย่างนี้อย่างนี้ นี่ ตอนเย็นอะไรดีเนาะ มีไหมโยมคนแบบนี้สมาทานอุโบสถศีลแต่ว่ามัวแต่คิดว่ากินอะไรดีเนาะ ดื่มอะไรดีเนาะ เขาก็มัวแต่คิด เกี่ยวกับการดื่มการกินอาหาร อาตมาก็เห็นบางคนโอ้สมาทานอุโบสถศีลแต่ว่าตั้งแต่เช้าเตรียมตัวเพื่ออะไร อาหาร หาอาหารอร่อยอร่อย คิดว่านี่ช่วงเช้าอย่างเดียวนะ มีอะไรก็ต้องกินเยอะๆก็เลยก็หาอาหารอร่อยอร่อยคิดว่าวันนี้ เดี๋ยวหิวจะแย่เลยถ้าเราไม่ได้กินอาหารเต็มที่ ก็เลยก็เขาก็จัดอาหาร จัดเครื่องดื่ม ตั้งแต่แต่เช้ามัวแต่คิดเรื่องนี้ ไม่ได้นึกถึงว่านี่วันนี้เราสมาทานอุโบสถศีล วิธีแบบไหนเนาะเราได้อานิสงส์เยอะ ไม่ได้นึกถึงแต่เกี่ยวกับอาหารอย่างเดียว พระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าอุโบสถศีลรักษาอุโบสถศีลแบบนี้